ในปี 2024 บิตคอยน์เข้าสู่ตลาดกระทิงครั้งใหญ่ ทะลุ 100,000 ดอลลาร์อย่างแข็งแกร่ง และทำให้โลกสั่นสะเทือน บิตคอยน์กลับมาอีกครั้งในฐานะราชา พิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นทองคำดิจิทัลที่ไม่สั่นคลอน วีรบุรุษแห่งโลกคริปโตได้รับการเปิดเผยในการจัดอันดับ Four King แห่งคริปโต ได้มารวมตัวกันที่จุดสูงสุด และร่วมกันจุดชนวนกระแสคริปโตอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BitcoinTV Thailand ที่ที่โลกของคริปโตเปิดกว้าง สวัสดีค่ะ ดัชชี่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ในปี 2024 ค่ะ Bitcoin ได้กลายเป็นเวทีของบุคคลที่มีอิทธิพลมากหน้าหลายตา ทั้งการกระทำและการพูดของพวกเขาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตลาดคริปโตค่ะและ นี่คือกลุ่มคนที่ประกอบไปด้วยผู้นำทางการเมือง นักธุรกิจชื่อดัง และผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี รวมทั้งผู้นำความเห็นในวงการคริปโต พวกเขามีบทบาทสำคัญในการผลักดันนโยบาย การตีความตลาด และการสร้างนวัตกรรมทางเทคโนโลยี และการเผยแพร่ความรู้ ซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะมีผลกระทบอย่างมากต่อระบบนิเวศของ Bitcoin โดยวันนี้ค่ะ BTV จะพาทุกคนย้อนรอยไปในปี 2024 กับบุคคลที่มีอิทธิพลที่สุดในวงการ Bitcoin ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายน บิตคอยน์เข้าสู่ตลาดกระทิงอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ โดยเฉพาะในวันที่ 11 พฤศจิกายน ที่ราคาพุ่งขึ้นถึง 10.29%ได้ทำลายขีดจำกัด 81,000 ดอลลาร์ และตามมาด้วยความก้าวหน้าเหนือระดับ 100,000 ดอลลาร์ได้ถึง 3 ครั้ง และบางสถาบันค่ะต่างประเทศได้ปรับราคาคาดการณ์ไปที่ 125,000 ดอลลาร์ ในขณะที่ธนาคาร Standard Chartered คาดว่าในปี 2025 จะสามารถทำได้ถึง 200,000 ดอลลาร์ และวงการคริปโตได้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นเกี่ยวกับอิสรภาพทางการเงิน และการดีดตัวครั้งนี้เป็นผลมาจากการที่ทรัมป์ได้รับแต่งตั้งเป็นประธานาธิบดีอีกครั้ง หากพูดถึงผู้ที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในปี 2024 สำหรับ Bitcoin ทรัมป์คงจะไม่พลาดจากตำแหน่งนี้ และหากมองกันในระยะยาว การประชุม Bitcoin ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญที่ทำให้ทรัมป์ได้รับ spotlight moment ค่ะ
เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม ปี 2024 อดีตประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ ทรัมป์ได้ปรากฏตัวในงาน Bitcoin 2024 ที่เมืองแนชวิลล์ รัฐเทนเนสซี ในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ เขาได้ให้สัญญาที่ชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของ Bitcoin และวิจารณ์นโยบายการกำกับดูแลในปัจจุบันอย่างรุนแรง และจุดที่สะดุดตาที่สุด คือการกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าเขาจะไล่ประธาน SEC ของสหรัฐ หรือแกรี่ เกนสเลอร์ออก ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งประธาน SEC ในเดือนเมษายนปี 2021 แกรี่ เกนสเลอร์ได้ดำเนินการควบคุมอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีอย่างเข้มงวด โดยใช้วิธีการบังคับใช้กฎหมายที่รุนแรง และปรับแพลตฟอร์มที่มีชื่อเสียง เช่น Binance Coinbase Kraken FTX อย่างหนัก โดยการปรับนั้นมีมูลค่าสูงถึงหลายสิบล้านดอลลาร์ หรือแม้แต่กระทั่งหลายร้อยล้านดอลลาร์ โดยสไตล์การทำงานที่เข้มงวด ได้ก่อให้เกิดความไม่พอใจในวงกว้าง ในหมู่นักธุรกิจคริปโต ชุมชน และแม้แต่สมาชิกวุฒิสภาสหรัฐ ซึ่งในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาได้มีการเรียกร้องให้เขาลาออกหลายครั้ง ดังนั้นเมื่อทรัมป์เสนอไล่แกรี่ เกนสเลอร์ออก ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกใจวงการคริปโตเป็นอย่างมาก รากฐานของการวิจารณ์เกนสเลอร์นั้นมาจากการทำกฎหมายการกำกับดูแลคริปโตในสหรัฐที่ไม่สมบูรณ์และไม่ยุติธรรม การผลักดันให้มีการปฏิรูประบบการกำกับดูแล จึงกลายเป็นหนึ่งภารกิจหลักของทรัมป์หลังจากกลับเข้าสู่การเมืองอีกครั้ง ทรัมป์สัญญาว่าจะจัดตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษาประธานาธิบดี ด้านบิตคอยน์และสกุลเงินดิจิทัลภายใน 100 วัน เพื่อส่งเสริมกฎหมายการกำกับดูแลที่โปร่งใส และแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ที่รัฐบาลที่สนับสนุนบิตคอยน์ให้ดำรงตำแหน่งประธาน SEC ซึ่งคำประกาศนี้ได้สะกิดใจผู้ประกอบการในวงการเว็บ3ทันที และหลังจากนั้นทรัมป์ก็ได้ใช้โอกาสนี้ในการขับเคลื่อนคำพูดของเขาไปอีกขั้น โดยพูดออกมาโดยความเชื่อมั่นในแนวทางของทุกคนที่เชื่อมั่นในบิตคอยน์ทำให้การบรรยายครั้งนี้ถึงจุดพีคอีกครั้ง ตามที่ทรัมป์กล่าว รัฐบาลสหรัฐปัจจุบันถือครองบิตคอยน์มากกว่า 200,000 เหรียญ โดยในเดือนมีนาคมปีที่แล้ว รัฐบาลได้ขายบิตคอยน์มูลค่าประมาณ 300 ล้านดอลลาร์ ส่งผลให้ตลาดลดลงราว 6%และในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ พวกเขาได้โอนบิตคอยน์จำนวน 15,085 เหรียญที่ยึดได้จากคดีแฮก Bitfinex โดยการถือครองจำนวนมหาศาลนี้เปรียบเสมือนเป็นระเบิดเวลา ซึ่งสามารถจุดชนวนให้เกิดความตื่นตระหนกในตลาดได้ทุกเมื่อ ในฐานะที่รัฐบาลสหรัฐเป็นหนึ่งในวาฬบิตคอยน์วิธีที่พวกเขาจะจัดการสินทรัพย์เหล่านี้จึงเป็นที่น่าจับตามองของตลาด และในงานประชุมนี้ ทรัมป์ได้ตอบข้อกังวลของตลาดอย่างชาญฉลาด พร้อมมอบความมั่นใจให้กับนักลงทุนบิตคอยน์อีกด้วย ระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ของทรัมป์ ตลาดสกุลเงินดิจิตอลประสบกับความผันผวนอย่างรุนแรง ราคาบิตคอยน์ได้ตกลงมาอย่างรวดเร็วถึง 1,200 ดอลลาร์ และต่ำกว่าระดับ 67,000 ดอลลาร์ อย่างไรก็ตาม เมื่อการสุนทรพจน์ใกล้จบลง บิตคอยน์ก็พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ฟื้นตัวจากการตกลงทั้งหมด และทะลุระดับ 69,000 ดอลลาร์ ในขณะที่ใกล้เคียงระดับสูงสุดของปีที่ 70,000 ดอลลาร์ ที่ทำไว้ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายน ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ กองทุนบิตคอยน์ 12 กองทุน รวมถึงกองทุนจาก BlackRock และ Fidelity ได้ดึงดูดเงินลงทุนสุทธิประมาณ 9.9 พันล้านดอลลาร์ ส่งผลให้มูลค่าทรัพย์สินภายใต้การบริหารเพิ่มขึ้นเป็น 1.13 แสนล้านดอลลาร์ และนอกจากนี้ข้อมูลจาก CoinGecko ยังเปิดเผยว่า ตั้งแต่การเลือกตั้งของทรัมป์ มูลค่าตลาดคริปโตเคอเรนซีได้เพิ่มขึ้นมาประมาณ 1.2 ล้านล้านดอลลาร์ โดยบิตคอยน์ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นติดต่อกันถึง 6 สัปดาห์ และทะลุผ่านระดับ 100,000 ดอลลาร์ถึง 2 ครั้ง ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นที่ยาวนานที่สุดนับตั้งแต่การบูมของคริปโตในปี 2021
จากครั้งหนึ่งเคยกล่าวว่าสกุลเงินดิจิทัลคือการหลอกลวง มาสู่การขึ้นเวทีในการประชุมบิตคอยน์ด้วยตนเอง ทัศนคติของทรัมป์ที่มีต่อบิตคอยน์ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ชัดเจนว่าเป็นผลมาจากการคำนึงถึงการเมืองอย่างลึกซึ้ง และการชิงชัยเพื่อการเลือกตั้งใหม่ เป็นเป้าหมายหลักของทรัมป์ และการประชุมบิตคอยน์ก็เป็นเวทีที่ดีที่สุดในการสนับสนุนจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในกลุ่มคริปโต โดย supporter ที่เชียร์ในงานนั้น คือผู้ที่ทรัมป์หวังว่าจะได้เสียงเลือกตั้งจากพวกเขา และในครั้งนี้ค่ะบิตคอยน์ไม่เพียงแค่เป็นตลาดกระทิงที่ได้รับแรงผลักดันจากตลาดและเวลา แต่ยังเป็นทรัมป์ bull ในปี 2024 รายชื่อฮีโร่ของบิตคอยน์ในปีนี้ ทรัมป์จะครองอันดับที่ 1 อย่างไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ ในปี 2024 ถูกเรียกว่าเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เพราะสกุลเงินดิจิทัลไม่ได้เป็นแค่เรื่องที่ถูกมองข้ามทางการเมืองอีกต่อไป แม้ว่าบิตคอยน์จะไม่ได้มีการรองรับจากสินทรัพย์ทางสถานะ แต่คุณสมบัติพิเศษของมันทำให้มันกลายเป็นทองคำดิจิทัล เมื่อความต้องการทองคำทั่วโลกเพิ่มมากขึ้น เช่นประเทศรัสเซียและตุรกีที่กักตุนทองคำเพื่อต่อต้านความเสี่ยงจากดอลลาร์ และดึงดูดสินทรัพย์ดิจิทัลให้มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น ซึ่งบิตคอยน์ในฐานะส่วนเสริมของทองคำจึงช่วยให้หลายประเทศมีเครื่องมือในการป้องกันความเสี่ยงที่ยืดหยุ่น และสะดวกสบายมากขึ้น หากทรัมป์เปิดประตูทางการเมืองให้กับบิตคอยน์ ลูมิสก็เป็นบุคคลสำคัญที่ผลักดันการออกกฎหมายเกี่ยวกับคริปโตค่ะ
สาเหตุที่ซินเทีย ลูมิสนำเสนอให้กระทรวงการคลังของสหรัฐซื้อบิตคอยน์1ล้านเหรียญภายใน 5 ปี เนื่องจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล 10 ปีทำสถิติต่ำสุดใหม่หลายครั้ง โดยลดต่ำกว่า 2.2% และแตะที่จุดต่ำสุดที่ 2.17% ก่อนปิดที่ 2.18% เมื่อเผชิญกับแรงกดดันจากการลดค่าของดอลลาร์ เธอในฐานะผู้สนับสนุนสกุลเงินดิจิทัลที่มั่นคง ได้แนะนำให้ใช้บิตคอยน์เป็นเครื่องมือในการป้องกันความเสี่ยง จากนั้นเธอได้ยื่นร่างกฎหมายสำรองยุทธศาสตร์บิตคอยน์ต่อวุฒิสภา เพื่อผลักดันให้รัฐบาลสร้างระบบสำรองที่แข็งแกร่งขึ้นในสินทรัพย์ดิจิทัล
ในปี 2024 ค่ะ ราคาบิตคอยน์เพิ่มขึ้นสะสมมากกว่า 100% ซึ่งสูงกว่าทองคำและน้ำมันดิบที่เป็นสินทรัพย์หลากหลายเท่า แม้ว่าทองคำจะแสดงผลงานที่แข็งแกร่งในช่วงที่ผ่านมา แต่การเพิ่มขึ้นในปีนี้ค่ะ ก็เพิ่มขึ้นแค่ 24%ซึ่งยังน้อยกว่าการเพิ่มขึ้นของบิตคอยน์ถึง 4 เท่า และการพุ่งขึ้นของบิตคอยน์ทำให้ตลาดคริปโตทั้งหมดมีการปรับตัวสูงขึ้น โดยอีเธอเรียมเพิ่มขึ้นถึง 3,100 ดอลลาร์ SOL สูงสุดที่ 239 ดอลลาร์ ซึ่งเพิ่มขึ้นกว่า 15% และเหรียญ Dogecoin ของอีลอน มัสก์ก็เพิ่มขึ้นมากกว่า 30% การแสดงออกที่แข็งแกร่งของสกุลเงินดิจิทัลนี้เปิดโอกาสให้ผู้เล่นชั้นนำอย่างมัสก์มีพื้นที่ในการดำเนินการมากยิ่งขึ้นค่ะ ตั้งแต่ที่อีลอน มัสก์เริ่มเข้าร่วมวงการคริปโตในปี 2019 แม้จะไม่ถือเป็นนักเล่นมือฉมัง แต่ในฐานะของมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกค่ะ และผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาด เขาได้ใช้อิทธิพลที่มีอยู่มากมายในการสร้างกระแสในตลาดคริปโตหลายครั้ง ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี 2024 มัสก์ยังคงสนิทกับทรัมป์ในฐานะพี่ชายคนแรก และมีบทบาทสำคัญในการเก็งกำไรในตลาดบิตคอยน์ทำให้ตลาดกระทิงในครั้งนี้ร้อนแรงยิ่งขึ้นค่ะ
เหรียญดิจิตอลหนึ่งที่ชื่อว่าพีนัทกลับได้รับความนิยมอย่างไม่คาดคิดจากสัญลักษณ์แฮมสเตอร์การ์ตูนและเรื่องราวเบื้องหลัง ซึ่งมีต้นแบบมาจากการที่กระรอกถูกฆ่าตายโดยการฉีดยาในรัฐนิวยอร์กจากการติดโรคพิษสุนัขบ้า เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดกระแสฮือฮาทั่วประเทศ โดยโดนัลด์ทรัมป์วิจารณ์การบังคับใช้กฎหมายที่เกินขอบเขตของพรรคเดโมแครตในนิวยอร์ก และอีลอน มัสก์ยังได้ออกมาโพสต์สนับสนุนบนโซเชียลมีเดียหลายครั้งพร้อมกล่าวว่ากระรอกตัวหนึ่งและเหรียญดิจิตอลพีนัทช่วยชีวิตอเมริกาไว้ทำให้เหรียญพีนัทกลายเป็นส่วนหนึ่งของกระแสการเมือง และพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วถึง 18.9% ภายใน 24 ชั่วโมง และภายในเวลาไม่ถึง 10 วัน ก็พุ่งเข้าสู่ 10 อันดับแรกในแพลตฟอร์มการซื้อขายใหญ่ๆ เช่นเดียวกับพีนัทที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยอิทธิพลจากคนดัง Dogecoin ก็เป็นตัวอย่างสำคัญโดยการเทรดโดยผู้มีอิทธิพล โดยมัสเช่นกัน เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน ทรัมป์ประกาศว่ามัสจะเป็นผู้นำในกระทรวงประสิทธิภาพของรัฐบาลใหม่ DOGE แต่ตั้งแต่ Doge เป็นชื่อย่อของ Dogecoin ข้อความนี้จึงสร้างความฮือฮาในตลาด ทำให้ Dogecoin พุ่งขึ้น 19% ในวันนั้น และตอนนี้ราคาพุ่งขึ้นไปแล้วกว่า 3 เท่า
หลังจากที่มัสก์เข้าร่วมตำแหน่งหัวหน้าแผนกประสิทธิภาพรัฐบาลได้สำเร็จ ความสัมพันธ์ของเขากับ Dogecoin ที่พุ่งสูงขึ้นจากอิทธิพลของเขา ดูเหมือนจะมีเบาะแสว่ามีการจัดการอยู่เบื้องหลังเล็กน้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินกระรอกหรือ Dogecoin การพุ่งขึ้นของมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับพื้นฐานของตลาดคริปโตแต่อย่างใด ซึ่งยืนยันถึงลักษณะของเหรียญมีม ซึ่งเป็นสินค้าฮอตฮิตในโลกออนไลน์ที่ขึ้นอยู่กับอารมณ์และอิทธิพลของเซเลบริตี้ และราคาของเหรียญมีมมักจะขึ้นอยู่กับคำพูดของคนดัง และเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เพื่อผลักดันมูลค่าความเห็นพ้อง แม้ว่าเหรียญเหล่านี้จะไม่มีมูลค่าที่แท้จริงมากนัก แต่ถ้ามีผู้เชื่อถือมากพอ มันจะสามารถมีมูลค่าได้ และการกระตุ้นอารมณ์ในการเก็งกำไร คือความสามารถพิเศษของมัสก์
ตามเอกสารที่คณะกรรมการการเลือกตั้งแห่งสหรัฐอเมริกา หรือ FEC เคยเผยแพร่ มัสก์ได้บริจาคเงินจำนวน 259 ล้านดอลลาร์ให้กับกลุ่มที่สนับสนุนการเลือกตั้งของทรัมป์ในปี 2024 ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ ในขณะเดียวกัน บริษัทเทคโนโลยีอวกาศของมัสก์อย่าง SpaceX มีมูลค่าตลาดล่าสุดที่ประมาณ 350,000 ล้านดอลลาร์ โดยมีมูลค่ามหาศาลนี้ทำให้ทรัพย์สินส่วนตัวของเขาพุ่งขึ้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เขายังครองตำแหน่งมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลก
มูลค่าของ SpaceX พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วในระยะสั้นค่ะ และยากที่จะบอกได้ว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับข้อตกลงของทรัมป์ และหากเรามองว่าเป็นการทำให้บิตคอยน์เป็นสากลเป็นเกมการเงินที่ซับซ้อน มัสก์ก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีความเคลื่อนไหวมากที่สุด เขาสนับสนุนการใช้บิตคอยน์ในการชำระเงินและการส่งเสริมดอจคอยน์ทำให้เขาแทบจะไม่มีคู่แข่งในตลาดคริปโตเคอเรนซี และในขณะเดียวกันค่ะ ราคาหุ้นของเทสลาพุ่งขึ้นถึง 60% ในเดือนที่ผ่านมา และใกล้เคียงกับจุดสูงสุดในปี 2021 เพียงแค่ 15% เท่านั้น ภายในระยะเวลาแค่ 2 สัปดาห์ ความมั่งคั่งส่วนตัวของมัสก์เกือบเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า แต่สำหรับเขาแล้วการเพิ่มขึ้นของความมั่งคั่งนั้นอาจเป็นแค่ผลพลอยได้ และเป้าหมายที่แท้จริงของเขาอาจจะเป็นการสร้างระบบการเงินใหม่ ที่หลุดพ้นจากการควบคุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด ในโลกของสกุลเงินดิจิทัลเจ้าฉางเผิงหรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อ CZ ถือเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงและมีตำนานที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เพราะในปี 2017 ชาวจีนแคนาดาคนนี้ได้ใช้โอกาสในยุคสมัยและการก่อตั้งการเปลี่ยนแปลง Binance ขึ้น และในปีเดียวกันนั้นราคาบิตคอยน์ได้พุ่งขึ้นจาก 3,000 ดอลลาร์สหรัฐ ไปถึง 20,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสร้างกระแสการลงทุนทั่วโลก การแลกเปลี่ยน Binance ด้วยความเร็วในการเทรดที่ยอดเยี่ยมและกลยุทธ์ที่ยืดหยุ่น ได้ดึงดูดผู้ใช้ถึง 6 ล้านคนภายในเวลาเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้นค่ะ และมียอดการเทรดทะลุ 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นเหนือการแลกเปลี่ยนที่มีอยู่แล้วหลายแห่ง จนกลายเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมค่ะ
ความมั่งคั่งส่วนบุคคลของเจ้าฉางเผิงเพิ่มขึ้นตามการเติบโตของ Binance ตามรายงานในปี 2021 เขามีมูลค่าทรัพย์สินสูงถึง 94.1 พันล้านดอลลาร์ และได้ก้าวเข้าสู่ท็อป 10 ของรายชื่อมหาเศรษฐีทั่วโลก กลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการคริปโต อย่างไรก็ตาม ตลาดคริปโตที่ให้ผลตอบแทนสูงก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน เมื่อการควบคุมจากรัฐบาลในหลายประเทศมีความเข้มงวดมากขึ้น ทางด้านการขยายตัวของ Binance จึงเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ ในปี 2023 หน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐ ได้เปิดการสอบสวนเจ้าฉางเผิงและ Binance อย่างเต็มที่ โดย CFTC และ SEC ของสหรัฐ ต่างก็ได้ยื่นข้อกล่าวหาต่อ Binance ในการดำเนินการธุรกิจอย่างผิดกฎหมาย และการให้ข้อมูลเท็จ ซึ่งข้อกล่าวหาเหล่านั้นได้ทำลายภาพลักษณ์ของ Binance ที่เคยยิ่งใหญ่ในอุตสาหกรรมนี้ท่ามกลางข้อกล่าวหามากมาย เจ้าฉางเผิงเลือกที่จะยอมรับผิดในเดือนพฤศจิกายนปี 2023 เขาเดินทางไปยังสหรัฐและยอมรับข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการฟอกเงิน พร้อมจ่ายค่าปรับจำนวนมหาศาลถึง 50 ล้านดอลลาร์ และ Binance ก็ต้องจ่ายในราคาแพงเกือบ 5,000 ล้านดอลลาร์ เพื่อทำการยุติข้อพิพาทกับรัฐบาลสหรัฐ ในเดือนเมษายน ปีนี้ เจ้าฉางเผิงถูกตัดสินให้จำคุก 4 เดือน ซึ่งทำให้บอสใหญ่แห่งวงการคริปโต ผู้ที่เคยมีอิทธิพลมากต้องเข้าสู่คุกแต่อย่างไรก็ตามโชคชะตากลับเปลี่ยนแปลงเมื่อวันที่ 27 กันยายน เขาถูกปล่อยตัวก่อนกำหนด 2 วัน และได้รับอิสรภาพกลับคืนมา ในช่วงที่เจ้าฉางเผิงถูกจำคุก Binance ยังคงนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่เป็นตลาดซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดในโลก CEO คนใหม่เผยว่า ปีนี้นักลงทุนสถาบันและองค์กรบนแพลตฟอร์มเพิ่มขึ้น 40% และในช่วงต้นเดือนกันยายน ปริมาณการเทรดสะสมของ Binance ได้ทะลุ 100 ล้านล้านดอลลาร์ ทำให้เกิดกำลังสร้างสถิติใหม่ ขณะเดียวกันตลาดคริปโตยังคงร้อนแรงต่อเนื่อง ในวันที่ 27 กันยายน ราคาของ Bitcoin เคยทะลุ 66,000 ดอลลาร์ ทำสถิติใหม่ในช่วงเวลาล่าสุด
การพัฒนาเชิงบวกเหล่านี้ดูเหมือนจะส่งสัญญาณไปยังโลกภายนอกว่า แม้ไม่มีจ้าวฉางเผิง Binance จะยังคงยืนหยัดมั่นคงไม่เสื่อมคลาย แต่อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากที่เขาออกจากคุก CZ ต้องเผชิญกับความท้าทายที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เขาถูกห้ามไม่ให้ดำรงตำแหน่งผู้นำใดๆใน Binance ตลอดไป และไม่สามารถควบคุมจักรวาลที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นเองได้อีก ในสภาพแวดล้อมของตลาดที่ทุนและคุณค่าที่แท้จริงขัดแย้งกัน สังคมมักจะมองว่าปรากฏการณ์นี้เป็นข้อบกพร่องทางศีลธรรม และบางครั้งก็ปิดท้ายว่าเป็นอาชญากร ในฐานะของบุคคลสาธารณะค่ะ จ้าวฉางเผิงจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะกลายเป็นเป้าหมายของความรู้สึกเหล่านี้ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ แม้ว่าเขาจะทำผิดพลาดในกระบวนการการขยายตัว แต่ท่าทีที่เขากล้าหาญในการต่อสู้กับการกำกับดูแลของสหรัฐ ก็ได้สร้างแบบอย่างของการต่อต้านที่กล้าหาญให้กับอุตสาหกรรมคริปโตทั้งหมด แล้วการเสียสละของจ้าวฉางเผิงนั้นไม่ใช่หรือที่เป็นรูปแบบของหนึ่งในวีรชนในวงการคริปโต